อีกนิดเดียว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะลากมาทำไมโอ้ยเฮ้ย เพื่อน <laughs> จะโอ้โห ไอแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วลากมาทำไมเนี่ยฮะอ่าก็อย่าไปบอกใครนะฮะนี่ ก็ผมสดใสร่าเริงนะนี่ใส่ใส่ซื่อๆนะฮะฮะ <laughs> รอบนี้หายโกรธแล้วนะนี่ <laughs> ขอเห็นแก่ตัวบ้างสักรอบหนึ่งแล้วกันนี่ <laughs> เต้นเยอะเยอะ ฮะ ผมปล่อยให้นอนไว้ก่อนนะ นั่นปั่นพลาดกันใหญ่เลยนะลุกลี้ลุกลุกลนนะฮะ ได้เวลาเข้าไปเช็คแล้ว นั่นน่าจะแอบผมเหรอไม่มี วันนะฮะตัวนี้ hitbox ยิ่งไกลๆอยู่ ยู ยินดีต้อนรับกลับมาเช่นเคยนะฮะด่านที่ คุ้นเคยเป็นเช่นเคยแล้วตอนนี้ผมเกิดพร้อมกับใครเนี่ย อ่า <laughs> ก็ยินดีต้อนรับกลับมานะฮะทำไมตอนนี้มีรอบนี้มีสามคนนะ เออแย่จงอ่ะ วันนี้เราเราจะมาปั่นไฟกันนะฮะ แล้วก็ขออภัยที่หายไปเอ่อเกือบเป็นสัปดาห์นะฮะหรือเกือบประมาณห้าวันหรือหกวันนี้นี่แหละฮะแต่ไม่รู้ว่าวิดีโอผมจะเสร็จตอนไหนนะอุ้ย เมื่อกี้ผมกดถูกอยู่หรือเปล่านะ สองอ่าเอาเป็นว่าสงสัยผมจะตาฝาดนิดหน่อยนะ <laughs> ผมต้อง ทำอะไรนะไม่ได้กลับมานานนะ อุ้ยไฟแดงด้านบนชัดเจนฮะ ผมจะช่วยเพื่อนดีหรือว่าจะปั่นให้เสร็จเลยแล้วกัน อ่าคิดว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะแหกไอประเพณีก่อนดีกว่านะฮะก็คือ เราเลือกช่วยเพื่อนก่อนนะฮะนี่ <laughs> เผื่อไอจะเรียกไงดีฮะ เผื่ออาจจะเพิ่มโชคชัยให้เรานะฮะเพื่อนมานี่ฮะ อ๋อคนคนที่เพิ่งเกิดกับเรานี่นะ มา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 ฮะ จะจะได้รักษาให้ อ่า เว้ยสสสเอ่อ สงสัยน่าจะเล่นไม่เป็นนะฮะเนี่ย อ่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรักษาให้ <laughs> พอดีผมเอาเปอร์ดีมาด้วยอ้าว โดดข้ามทำไม ผมเดี๋ยวผมรักษาให้อ่ะโอ้ กลับมากลับมาฮะ อ๋อเออ <laughs> ไอ ไอเจสันไปทางนั้นแล้วฮะ อ่าผมเล่นทุกครั้งตอนไหนเป็นเซอร์ก็จะเจอเจสันนะสงสัย จะเป็นคู่จิ้นคู่ ship แน่นอนฮะดูจากสภาพแล้ว วันๆผมเจอแต่เจสันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมต้องปั่นไฟชักครู่หนึ่งนะฮะมีรอบนี้กดไม่พลาดแน่นอนอุ้ยไฟแดง เอ่ออีกนิดเดียว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะลากมาทำไมโอ้ยเฮ้ย เพื่อน <laughs> จะโอ้โห ไอแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วลากมาทำไมเนี่ยฮะ แล้วไอ้ที่ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมฮะ ว่าแบบ อ่าเพื่อนนะเดินมาแบบไม่เอ่อตัวแข็งโป๊กยิ่งกว่าหินนะฮะเนี่ย เออ รอบนี้เอ่อ โอเคฮะ หวังว่าเพื่อนจะไม่มาแถวนี้ก็แล้วกันนะ เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยนะ เครื่องนั้นเกือบเสร็จแล้วนะ วันนี้ผมแน่เป็นวิศวกรนะทาง เรื่องแน่นอนในรอบนี้นะฮะเนี่ย เอ่อผมไม่ได้กลับมาห้าวันนะช่วงนี้อาถรรพ์อะไรหรือเปล่า เอ้ย มาจากไหนอะ โอ้ยรอบสอง โอ้ เออ โอ้ย ดื่มฮะ ดื่มเครื่องดื่มสปรีด เสียดายที่แบบ skin มันมันไม่ใช่ Energy Drink นะฮะ ถ้าเป็น Energy Drink ก็นั่นแหละฮะ หรือจะเป็นไอ เวอร์ชันแบบไอ coffee ของ Roblox นั่นก็ได้นะฮะ ก็ได้เข้าเข้าได้ดูเลยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกจะพลแล้ว สภาพมอม เพิ่งโดนตีหนึ่งครั้ง skill check ไอ้รอบหน้าขอให้ตัวนั้นโดนแล้วกันนะฮะ ผมรอดอยู่คนเดียว <laughs> อันนี้เป่าแช่งนะฮะ อันนี้แค่แบบอวยพรเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากความความจริงกัน <laughs> อ่า ก็อย่าไปบอกใครนะฮะ มี ก็ผมสดใสร่าเริงนะ มีใส่ๆซื่อๆนะฮะ ไม่มีความแค้นอะไรทั้งนั้น และเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มีเออใกล้เสร็จแล้ว <laughs> เออกี่นาทีเนี่ย ประมาณ เกือบห้านาทีได้กว่าจะปั่นหนึ่งเครื่องนะฮะ โอ้ เออเหลืออีกสี่เครื่องผมจะไหวไหมเนี่ย ผมก็โดนตี โอ้เฝ้าซะด้วย โอ้โห แบบนี้ ผมจะช่วยเพื่อนยังไงเนี่ย เออ เอาเอายังไงดีฮะ ผมต้องหลอกล่อหรอ อุ้ยอุ้ยเพื่อนหลุดออกมาได้ สงสัยจะมีกรรมสูงอย่างแน่นอนฮะ ดูจาก นั่นแล้วนะ เออหวังว่าเจสันจะไม่ตามมาหาผมนะ <laughs> ผมเล่นไปเล่นมาจะโดนจิ้นหรือเปล่าเนี่ยยิ่ง <laughs> อีกเครื่องนึงตรงนี้เจสันไม่รู้อย่างแน่นอนฮะ ยำยำยำ ตอนนี้ ฉีดยาก็พร้อมแล้วฮะ ไอ เครื่องดื่ม Energy Drink ผมก็พร้อมแล้ว ดื่มแล้วเพิ่ม speed up up ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อืม รอบนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนฮะ มิง แบบนี้ก็ได้เสร็จไวอย่างแน่นอนฮะ skill check บ่อยขนาดนั้นนะอืม ขึ้นมาอีกแล้วฮะ แบบนี้ต้อง เสริมด้วยเอ่อลูกอมฮอนนะฮะ จะได้หายเจ็บคอสักหน่อย อ้าว <laughs> พูดไปขาดคำวีเมื่อกี้โดนด้วยตรงกลางนะ speed up เพิ่มขึ้นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ จงเสร็จดับบัตเดี๋ยวนี้ <laughs> เสร็จแล้วฮะได้เวลาไปเครื่องต่อไปในสภาพที่ <laughs> อุ้ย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  อุ้ยลากมาหรือเปล่า ไม่ไม่ลากนะอุ้ยขอบคุณฮะ <laughs> รอบนี้หายโกรธแล้วนะ โอเคนะถือว่าเป็นชดเชยที่ลาก killer มาสองรอบนะฮะ เดี๋ยวจะรักษาคืนให้แล้วกันเผื่อจะยื้อชีวิตได้นะรอบนี้เอาให้รอดนะฮะผม อันนี้แล้วนะ <laughs> อย่างน้อยผมก็มี perk รักษาแล้วว่าวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ อู้แต่ว่าไปผมสนใจลองทำคลิปวิดีโอสั้นเกี่ยวกับเกมนี้นิดหน่อยนะฮะในการรีวิว perk ของ sur นะฮะนี่ <laughs> ถ้าใครสนใจก็ ลองบอกผมหน่อยว่าสนใจหรือเปล่าผมจะมาจัดเซต sur นะฮะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นเซตของ killer ก็ได้นะฮะก็ผมจะลองเล่นแล้วก็ test ก่อนนะฮะแล้วก็เอาเอามาลงทำเป็น Shorts แล้วก็ลงนะฮะมี ใครสนใจก็ <laughs> กล้ามคอมเมนต์บอกผมด้วยนะถ้าสนใจนะ ผมจะได้ลองทำดูสักคลิปสองคลิปนะฮะ มีเผื่อจะมีคนสนใจนะอุ้ย <laughs> ได้ยินเสียงแปลกอะไรเมื่อกี้ฮะ งั้นผมจะทำตัวแบบไม่รู้ไม่ชี้แล้วกันนะฮะ ศัพท์ในตำนานที่ผมจะใช้ก็คือ ริวจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ <laughs> อ้าว ต่อไป เสื้อเครื่องนี้เสร็จก็เป็นเครื่องสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> ไอ้เครื่องสุดท้ายเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่อีกจุดหนึ่งที่ผมปั่นทิ้งไหมเอ่อ ผมควรไปช่วยดีไหม เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปั่นเสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณนะโอเคฮะเดี๋ยว โอ้อีกนิดเดียวนี่ไงที่ผมปั่นไว้ <laughs> มาซ้ำเติมเลยนะฮะ อ่าส่วนอีกคนหนึ่งก็เดี๋ยวผม จะให้โอกาสอีกรอบนึงนะฮะถ้าแบบ ถ้ายังทำไอ้อุ้ย โอ้โหมาตั้งแต่ไกลเลย โอ้โห เกือบโดน choking แล้วไงฮะ <laughs> เกือบเกือบโดนแล้วฮะแป๊บ <laughs> ดีดีนะมัน <laughs> ดีนะเขาตาเขนะฮะแบบไม่สังเกตมาเห็นผมนะ อ่ามาฮะ หนีได้แล้วนะอย่าอยู่ที่ซ้ำนะกรุณารอดให้ผมด้วยนะโอกาสสุดท้ายนะ ถ้าไม่รอดไม่รู้ว่าผมจะพูดไงแล้วนะถึงที่หมายปลายทาง อ่า killer ก็ยังไม่มา โอ้ เมื่อกี้ผม อ่า เห็นชัดเจนนะฮะ <laughs> ว่าว่าแบบ เอ่อ ขอเป็นว่าผมไม่ช่วยแล้วกันนะนี่ <laughs> ขอเห็นแก่ตัวบ้างสักรอบหนึ่งแล้วกันนี่ <laughs> เต้นโยโย ไหนๆก็ได้ท่านี้มาแบบผมชอบท่อนนี้นะ มี อืม เต้น ยังไงอีกคนหนึ่งก็ไอไม่รอดแล้วนะฮะเดี๋ยว เอ่อขอดื่มก่อนไปดีกว่าฮะจะได้เพ่นปลาลาบได้ อู้ในที่สุดก็จบสักทีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกรอบนึงนะครับอู้แต้มตั้งห้าร้อยกว่านะฮะ
Two hours later.
อืมอู้ ผมไม่ก็ไม่ได้เล่นตัวนี้ตั้งนานเลยนะหลังจากที่เสียเวลาไปฟาร์มกับหลายๆตัวนะฮะ <laughs> ผมได้เวลาลองมาสัมผัสตัวนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ skin สุดหรูหราหมาเห่านะฮะ พร้อมกับดาบดาบคาตานะที่มีเอฟเฟกต์แล้วก็พร้อมกับ อ่าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมพลาดได้ไงเนี่ยปกติไม่พลาดนะสองตาผมเหรอไม่มีวันหรอฮะ เฮ้ยโอ้โหติด hitbox ต้นไม้แบบนี้ต้อง โดน อุ้ยอ่ะ ยังไงเนี่ยยังไงยังไงยังไงฮะอุ้ย อือหือ ไอ มานี่มานี่มานี่ เห็นนะแวบแวบ จะปั้นเหรออุ้ยไฟไฟไฟมองฟ้าเลยฮะ อืมอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยนะฮะ งำงำ อีกครั้งหนึ่ง ผมขอโทเทมหน่อยนะฮะ ขอ ขอ stack totem หน่อยนะฮะว่าจะได้รู้ว่าใครปั่นปั่นเครื่องไหน เฉียบลูกชิ้นเลยฮะมี อันเครื่องนี้ชอบปั่นกันนักใช่ไหม กระทืบไว้ก่อนฮะ เออ มีกระทืบแรงครับ แล้วก็เครื่องขาวแล้วก็ ใคร stun โดนตี one shot นะฮะ ไอตัวนี้ผมแนะนำเซต perk นี้นะฮะมันจะ โอ พี มากเรียกว่าแบบ โกงเป็นระดับ tier ปกติตัวนี้เป็น tier S อยู่แล้วมันจะกลายเป็น tier S บวกกว่าเดิมนะฮะนี่ เรียกว่า <laughs> เป็นตัวระดับ tier S ยิ่งกว่าเดิมนะฮะ ไอเซต perk ใครลองใคร อยากลองใช้ก็อุ้ยใช้ได้นะฮะซึ่งมาทำอะไรกันตั้งสามคนโอ้ยตาบอดตาบอด ใครส่องตาคนนี้หรือเปล่า กระทืบไว้ก่อนฮะ ผมปล่อยให้นอนไว้ก่อนนะ อยู่ด้านหลังหรือเปล่า ไม่อยู่สินะเออ นั่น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 ชมพูมาตั้งแต่ไกลเลยฮะ อืม แสบนักเหรอฮะ อย่าทำเป็นทอมแอนเจอรี่สิฮะ <laughs> ก็ ขอโทเทมหน่อยนะฮะ ใช่ที่ผมไม่แขวนคนซ้ำนะผมก็จะเก็บ stack นิดหน่อยนะฮะเพราะว่า จะจะได้รู้ว่าใครปั่นเครื่องไหนกันบ้าง นี่ hitbox เกมนี้นะ มัน สี่เหลี่ยมเหลือเกินฮะมันเหลี่ยมเดี๋ยวผมเอาอีกคนหนึ่งไปแขวนดีกว่าเหมือนจะใกล้ฟื้นแล้วยังไงก็ไม่รู้ฮะมีลางสังหรณ์ ผมเฉียบลูกชิ้นรอบสองนะฮะขออภัยด้วย ผมเห็นจิตสัมผัสได้ว่า มันมีเครื่องขาวอยู่ตรง ด้านบนนั่นเดี๋ยวผมจะไปสังเกตผมจะปล่อยไว้นิดนิดหน่อยนะฮะ เออ มีไหมเอ่ย หายไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ย ผมเห็นนะเห็นนะ เดี๋ยวผมต้องลงลงไปรีบจัดการสักหน่อยแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพวก อ่าเขาจะได้ปั่นไฟ อู้ไปไหนฮะไปไหนไปไหนไปไหน เอ่อรอผมด้วยสิฮะอ่า อ้อมอ้อมสไอเรียกไงเดียน <laughs> เกมนี้ก็ไอด่านนี้ก็มืดแล้วก็ skin ก็สีดำด้วยนะฮะเนี่ย มองยากซะด้วย เอ้ยมีคนแอบปั่น รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ นั่นปั่นพลาดกันใหญ่เลยนะลุกลี้ลุกลุกลนนะฮะ ได้เวลาเข้าไปเช็คแล้ว นั่นน่าจะแอบผมเหรอไม่มี วันนะฮะตัวนี้ hitbox ยิ่งไกลๆอยู่ ขอคีบนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมคิดว่าจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ผมปล่อยเลยนะอันนี้เพราะยังไงเขาก็เฟสสองแล้วนะ ผมต้องไปล่าคนอื่นก่อนนะ อ่าผมตามหาคนใส่เสื้อสีชมพูอยู่นะฮะ ไอเหลี่ยมๆสีชมพูอยู่ไหนเอ่ย เอ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้โหเครื่องนี้เหมือนใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วกระทืบไว้ก่อนเฮ้ยนั่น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  อุ้ยอย่าส่องฮะ <laughs> ไม่มีวันเอ้ยชมพูนี่ไงเจอตัวแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ลิ้นลิ้นหลุดฮะ อ่า ใครส่องอะไรด้านหลังผมได้ยินเสียงอ่ะจะแจ้นะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงสีชมพู นี่นะ <laughs> ผมขอเก็บแต้มโทเค็นหน่อยฮะไออันนี้ยังกระทืบไม่ได้ทีนะ <laughs> อันนี้คือวิธีแก้ทางแบบเซอร์ไม่ให้ killer กระทืบเครื่องสินะฮะ ปั่นพลาดแล้วก็วิ่งหนีเลย แต่ก็ แต่วิธีนี้มันคือดาบสองคมนะฮะ หายไปได้แล้วล่ะ แง่จุง เอ๊ะ ปุ่มอะไรขึ้นมา เอ่อ สงสัยเกมนี้จะมี Energy บั๊กบ่อยนิดหน่อยนะฮะ เออ รอดมาได้ไงเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เจ็บตัวไม่ใช่หรอ อุ้ย ชมพูฮะ จะได้ล้มรอบสองอย่างแน่นอนฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะคุมกำเนิดก่อนฮะ มี ผมต้องคุมไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะได้ใจมากเกินไปนะฮะ อืม ขอเสียบลูกชิ้นหน่อยฮะ ขอเก็บแต้มหน่อย แล้วก็ใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ รอใครสักคนหนึ่งไปปั่นเครื่องอื่นก่อนนะฮะ นั่นแหละ แล้วก็เสียบลูกชิ้นตรงนี้อีกหนึ่งฮะ มิใส่ skin แล้วทรงพลังก็ประมาณนี้แหละฮะคำว่าใส่ skin ทรงพลังของจริงมันมีอยู่นะฮะ <laughs> skin original ก็โหดนะฮะ แต่มันแล้วแต่ feeling คนคนบางคนนะฮะ อย่าคิดว่าจะรอดไปนะฮะ สายตาอันเฉียบคม อือหือ เกมนี้ก็โลกหนากันเหลือเกินนะฮะ ยำยำยำอ้าว โอจะฮิวกันเหรอฮะ วี ฟาดวืดด้วยนะ กระโดด นี่ <laughs> skill combo คู่กันนะฮะ ใช้เวลาฝึกมาไม่กี่วันเองนะฮะ ก็เพิ่งจะ <laughs> ใช้เป็นนี่นะฮะ เฉียบรอบสองเลย แล้วอันนี้ จะเสียบตรงแถวไหนดี เอ่อ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอล่าคนก่อน ผมให้โอกาสอยู่นะ เพราะยังไงทุกคนก็เฟสสองกันหมดแล้วนะ มิ่ง อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว เล่นจบตานี้ผมก็ต้องไปกินสเต็ปซิลแล้วก็อัดตอนต่อไปแน่นอนฮะ <laughs> เดี๋ยว หลังจากที่เรียกไงดีแบบ เอ่อผม หนีเที่ยวไปไปเวลานานผมก็เลยกลับมาลงนะฮะ นี่ขออภัยกันด้วยนะ แง่ <laughs> ผมก็ต้องพักผ่อนบ้างนะ <laughs> อยู่หน้าคอมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็ ล้าเหลือเกินฮะ นี่ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อู้ ไอต้องหาอีกคนหนึ่งแล้วเอา โอ้ หามาเกือบจะห้านาทีแล้วก็ไม่เจอไหล ไหล เรียกว่า เอช พี หมดหลอดนะฮะ ก็อย่าลืมช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำวิดีโอต่อไปนะ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ติดตามผมด้วยนะ บ๊ายบาย